Highlight Asean ประจำคลิปนี้ พาทำความรู้จัก ศูนย์ประสานงานอาเซียนเพื่อความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการจัดการภัยพิบัติ หรือที่เรียกว่า อาฮา Center
อาเซียนได้ร่วมลงนามในความตกลงอาเซียนว่าด้วยการจัดการภัยพิบัติและการตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อร่วมกันหากลไกที่มีประสิทธิภาพในการจัดการภัยพิบัติในภูมิภาคครอบคลุมตั้งแต่ก่อนเกิดภัยที่ต้องมีมาตรการเฝ้าระวังแจ้งเตือนภัยและเตรียมความพร้อมขณะเกิดภัยที่ต้องมีการการตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินและบรรเทาทุกข์จนถึงภายหลังการเกิดภัยที่ต้องคำนึงเรื่องการบูรณะฟื้นฟู ศูนย์ประสานงานอาเซียนเพื่อความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการจัดการภัยพิบัติเป็นกลไกหนึ่งซึ่งออกแบบขึ้นเพื่อให้ความช่วยเหลือประเทศสมาชิกอาเซียนในกรณีที่เกิดภัยพิบัติโดยมีอาเซียน Emergency Response and Assessment Team หรือ อาเซียน อี อาร์ เอ ที เป็นทีมผู้เชี่ยวชาญที่จะลงพื้นที่ปฏิบัติงาน สำหรับศูนย์แห่งนี้นะคะตั้งอยู่ที่สาธารณรัฐอินโดนีเซียค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวกในการประสานงานรวบรวมข้อมูลข่าวสารติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆและประสานความช่วยเหลือระหว่างกันของประเทศอาเซียนสำหรับไทยของเรานะคะก็ทีมแพทย์ฉุกเฉินเคลื่อนที่เร็วในการรับมือภัยพิบัติอบรมเพิ่มทักษะความรู้จัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นเพื่อเป็นการช่วยเหลือตนเองและก็พร้อมให้ความช่วยเหลือเมื่อมีการร้องขอด้วยค่ะ และล่าสุดนี้นะคะก็ได้มีการจัดการประชุมขึ้นนะคะโดยในการจัดประชุมนี้จัดขึ้นโดยมีทางด้านของ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์ประสานงานอาเซียนเพื่อการให้ความช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรมประชุมคณะกรรมการเพื่อรับทราบผลการดำเนินงานให้ความช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรมของอาเซียนโครงการพัฒนาศักยภาพด้านการรับมือและประสานงานเมื่อเกิดภัยพิบัติของอาเซียนร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรต่างๆเสริมสร้างศักยภาพของประเทศสมาชิกอาเซียนในการรับมือกับภัยพิบัติในรูปแบบที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะในการจัดประชุมคณะกรรมการอาเซียนภัยพิบัติก็ได้ร่วมนะคะในการ ประชุมอาเซียนว่าด้วยการสร้างความเข้มแข็งและพร้อมรับมือภัยพิบัติครั้งที่หนึ่ง The First Meeting of the ASEAN Disaster Resilience Platform หรือ เอ ดี อาร์ พี ซึ่งการประชุมครั้งนี้นะคะเป็นการประชุมครั้งแรกที่ผู้บริหารอาเซียนจากทั้งสามเสาหลักจะได้ร่วมหารือกันเพื่อสำรวจประเด็นที่เป็นปัญหาความท้าทายของภูมิภาคตลอดจนแนวทางการแก้ไขและเสริมสร้างความเข้มแข็งของอาเซียนให้พร้อมรับมือกับภัยพิบัติตามแนวทางความร่วมมืออาเซียนเป็นหนึ่งเดียว ที่สนับสนุนให้ทุกภาคส่วนในอาเซียน ร่วมมือกันเพื่อทำให้ประเทศประชาคมอาเซียน เข้มแข็งและปลอดภัยสำหรับทุกคนค่ะ จะเห็นว่าความร่วมมือของกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนมีหลาย ๆ มิติมาก ๆ เลยนะคะ และวันนี้ที่นำเสนอกันนั่นก็คือเรื่องของการจัดการภัยพิบัติที่น่าสนใจค่ะ กับ Highlight Asean ในคลิปต่อไปนะคะ จะมีอะไรมาฝากกันอีกบ้าง วันนี้สวัสดีค่ะ